บ้านใครที่กำลังมีปัญหาทางเข้าบ้านมีแสงสว่างไม่เพียงพอ ถนนหน้าบ้านมืด ที่จอดรถบ้านแสงสว่างไม่ทั่วถึง จุดมืดหน้าบ้าน หลังบ้าน มุมอับต่างๆ แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วย Perfect ไฟโซลาร์เซลล์แสงสว่างจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะช่วยให้บ้านของคุณสว่างจ้า ใช้ได้ทุกพื้นที่ที่ต้องการแสงสว่าง จะหน้าบ้าน หลังบ้าน จุดมืด ใช้ไฟฟรี ประหยัดค่าไฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวช่วยที่จะทำให้คุณมองเห็นในยามค่ำคืน ติดตั้งเองได้ง่าย ไม่ต้องใช้ช่างไฟ แค่เจาะและยึดตามจุดที่ต้องการแสงสว่าง แผงไฟโซลาร์เซลล์กับตัวไฟแยกส่วนกัน สามารถติดตั้งใช้ภายในและภายนอกอาคารด้วยสายเคเบิลยาว ห้า เมตร วัสดุ เอ บี เอส ทนแดด ทนฝน มีรีโมทคอนโทรล เลือกระบบไฟติดตั้งอัตโนมัติเมื่อมีแสงน้อย หรือสามารถเลือกเปิดปิดไฟเอง ได้ตามเวลาที่ต้องการ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และให้แสงสว่างจ้าในเวลากลางคืน Perfect ไฟโซลาร์เซลล์ขนาด สองร้อย วัตต์ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์และชุดอุปกรณ์ติดตั้งจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอเรามีของแถมสุดพิเศษกับ Perfect ไฟโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์และชุดอุปกรณ์ติดตั้งอีก หนึ่ง ชุด ปกติราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ไม่ต้องจ่าย เราแถมให้ฟรีๆ หนึ่ง ชุด เท่านี้ยังไม่พอสำหรับ สองร้อย สายแรก เราแถมชุดไขควงอเนกประสงค์ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ไปให้ฟรีอีก หนึ่ง ชุด ทั้งหมดนี้ราคารวมอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็ม วี Mall และอีกหนึ่งช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม วี มอล ดอท ที วี สินค้าจัดส่งภายใน หนึ่งถึงห้า วัน และมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ